บ้านไหนมีพ่อบ้านดีๆช่วยเมียทำงานบ้านจะดีมากเลย บ้านนี้เหมือนกันนะ ไปช่วยเมียเก็บผ้าที่ตากค่ะ เก็บไปเก็บมาด้วยประสบการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยเยอะถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะสะบัดสะบัดก่อนเนาะผู้หญิงหลายๆคนเนาะเพราะว่าเป็นแม่บ้านจนเคยอ่ะเดี๋ยวดูว่าพ่อบ้านไปเจออะไรค่ะ
ใช่
ทิ้งหมดเลยจ้า
โอ้โห
ว่าไม่ได้เป็นเราเราก็ทิ้งนะ
ใช่ตอนแรกเหมือนเขากำลังจะคัดเสื้อผ้าอยู่ใช่ไหม่
ใช
อ่า
เพิ่งรวบมาจากราวตากผ้าเนี่ยตอนแรกมองไปทางอื่นที่ไหนได้อยู่กับมือขวาจ้า <laughs> ทิ้งหมดเลยจ้า
เหวอเลยอ่ะ
เวอร์ยังดีว่ามาทิ้งในบ้านถ้าทิ้งนอกบ้านซักใหม่จ้า อ่านี่ก็เป็นประสบการณ์ของพ่อบ้านใจกล้านะคะ ใจกล้าที่จะช่วยเมียทำงานบ้านนี่ไม่ได้ใจกล้าในเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ที่ให้เมียโกรธ ลง TikTok นะคะ เขียนข้อความว่าแทบช็อกเก็บเสื้อผ้าเข้าบ้านมีของแถมติดมาด้วย ดีที่ลูกไม่ได้อยู่ในห้อง แต่เสียงลูกเรากับอยู่ในห้องนะ น้องกำลังงอแงอยู่เนาะน่าจะหิวนี่แหละค่ะคอมเมนต์นะคะ เขียนว่าเวลาเก็บผ้าแยกแยกผ้าแล้วเอามือตบๆก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาเข้าบ้านนะคะ นี่แม่บ้านนี่แม่บ้านมืออาชีพแน่นอน ต่อมานะคะคอมเมนต์เขียนว่า ดีนะที่แยกไม้แขวนถึงได้เห็นก่อนเข้าตู้ ไม่งั้นไม่รู้จะเป็นยังไง อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ก่อนเก็บผ้าให้สะบัดทีละตัว อีกอย่างอย่ารวบมาอันตรายนะ สุดท้ายก็คอมเมนต์ว่าเราเคยมีประสบการณ์เขียดอยู่ในกางเกง
โอ้โห
เขียดเลยนะ
อ่า
หลังจากนั้นเธอสะบัดผ้าทุกชิ้นก่อนเก็บเลยค่ะ โอ้นะเพราะหนุ่มคนนี้ก็คงหลังจากนี้มีประสบการณ์แล้วเนาะ คงแบบส่องหางูใหญ่แล้วทีนี้สะบัดสะบัดก่อนแล้วกันแล้วค่อยเก็บเข้ามา
เออมันคงมาจากนอกบ้านนะเวลาตอนตากอยู่นะเออ
ใช่ จริง
มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะครับ